ไม่เห็นมีอะไรให้เลย โอ้ย เล็ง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  ลงมาลงลง ลุงเอ้ย ไม่น่าเลย ตายดิ เออ มีใครอีกไหม ลงมาลงมา โอ้ย ลุงทำอะไรของลุงนะ ลุงตายยัง ยังไม่ตายก็ซ้ำ เออ มีใครอีกไหม โอเค ไปกันต่อเลย อันนี้เราก็จะเก็บเหรียญให้ครบ เพื่อ เพื่อ เพื่ออะไรวะ เพื่อที่จะแลกปืนฟรี แต่ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วเหมือนกัน ก็จะจำเหรียญไม่ได้ว่าอยู่ตรงจุดไหนมั่ง ก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษส่วนตัว ต้องทบทวนความจำ จำได้ว่าเล่นนานแล้วนะเกมนี้ มันก็นานอยู่นะ ไก่น้อย ไก่น้อย อ้าว ไก่นี้ ตรงนี้จำได้ว่ามีเหรียญหนึ่ง อยู่นู่น เล็งเล็งเล็ง เอ้ย เล็ง เออ เราต้องฆ่ายูนิตพวกนี้ให้ครบก่อนแล้วค่อยเก็บเหรียญ โอเค ไม่เห็นมีอะไรให้เลย โอเค ผมจะรีบไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเวลามันไม่พอ ไข่ โอ้โห ไข่ ฮัลโหล มีใครอยู่นี่หรือเปล่า เล็งเล็งเล็งลีออนเล็ง เฮ้ย สวัสดีป้าเอ้ย พี่พี่ ต้องเรียกพี่ไม่งั้นเดี๋ยวเขาโกรธ อ่า กระสุน สวัสดีมีใครอยู่ข้างล่างหรือเปล่า เบ่ง ยังไม่ตายยังไม่ตาย ตายยากตายเย็น ตรงนี้ก็จะมีอีกเหรียญหนึ่ง เล็งเล็งเล็ง อ่า ตรงนู้นก็โคตรไกลเลย อ่า อันนี้ก็ลงล่าง ไล่เก็บของให้หมดพวกหมู่บ้านนี้ก็มีของเยอะพอตัวเลยนะ ฟันไม่ได้ไงวะ ฟันไม่ได้ เราจะเอาเหรียญนี้ไปแลกกับปืนแฮนด์กันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ เพราะไม่ได้เล่นเกมนี้มานานพอตัวเอ้ย เอ้า โอ้ เสียไปตั้งหลายนัด เป็นไรมาน้อย วิ่งอยู่กับที่ทำไม โอ้ยไม่ได้อีกละ อ่ะ มีเรื่องไหนวะ คงจะครบแล้วล่ะ ครบยังเอ้ยยังไม่ครบ จำถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงนี้มีเหรียญหนึ่ง นะวะ เก็บไปยังวะตรงนี้ น่าจะเก็บไปแล้วแหละ โอเคไปด้วยความรวดเร็ว ประตูนี้เข้าได้ปะวะ อ่าเข้าได้ ตรงนี้แย่เลยนะ จำไม่ได้แล้วกดปุ่มไหนมั่ง โอเคพร้อมพร้อมพร้อม วัดตะเฮีย ไอ ตายเออทักหาพ่อเหรอ ทักหาพ่อเหรอ โอ้ยต้องเริ่มเล่นใหม่ไม่เป็นไร ไม่ ทักได้จังหวะพอเหมาะพอดี เอาใหม่เอาใหม่ ตายเลย ลีออนสู้ๆ สปริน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  ลีออนวิ่งวิ่งวิ่งลีออนลีออนวิ่งวิ่งวิ่งลีออน เออ ตาย กดตัวอะไรวะ กดตัวอะไรวะ เซ็งเบย มามาใหม่มาใหม่ ลีออนวิ่งวิ่งวิ่งลีออนลีออนลีออนวิ่งลีออนวิ่งลีออนวิ่ง ลีออนวิ่งดิลีออนวิ่ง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  เอออ่า ไม่ได้กินผมหรอก ชีชา ใครเขาพูดแรงหนาวะ เพชรพลอยขายได้ โอเคตรงนี้ก็ใกล้จะจบแล้ว ตรงนี้ก็จะมีระเบิดโคตรเยอะ เฮ้ยยู อยู่วิ่งไปไหน เบงเบงเบง เบงเบง ใครเขาปาอะไรมาวะ โอ้ย ปาระเบิดใส่ตัวเอง คุณนี่มัน ใช้ไม่ได้เลย เฮ้ย ใจเย็น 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 รีบร้อนนะ เดี๋ยวมีเข้าไปเคลียร์แน่ ไหนอยู่ไหน อ่า สวัสดีพี่ ใจเย็นพี่ ใจเย็น พี่ใจเย็นอย่าเพิ่งปาว่ะ เออ เจ็ดแม่งเอ้ย โอ้ย สวยเลย อ่า สมุนไพร เก็บให้หมด ครบชุดแล้วนี่ว่า คอมไบคอมไบ เออ อย่างนั้นแหละ ระเบิด ระเบิด เก็บไว้สู้กับพี่เลื่อย เพราะว่าเราจะต้องเจอกับพี่เลื่อยอีกแน่ๆ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหน อ๋อ ตรงนี้มีรังนก ถ้ายิงรังนกแล้วก็บางทีก็จะได้กระสุนบางทีก็จะได้เงิน ดรอปเป็นเงิน โอ้จริงจุดเซฟแล้ว เดี๋ยวคลิปยาว ต้องพยายามไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาว มันจะ อัพไม่ค่อยได้ อ๋อ จุดเซฟ โอเคครับ วันนี้ก็ ขอพอแค่นี้ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าเนอะ บ๊ายบาย see you again on next clip.